สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมวิว ทะเลสวยๆกันค่ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ แต่ว่าก็ยังมีลมแล้วก็หนาวๆนิดนึงนะคะไม่เกิน 20 องศา น่าจะสัก 13-14 องศานะคะ แต่ว่าแดดดีมากๆนะคะ พามาชมวิวค่ะ วิวหลักล้านนะคะ บริเวณนี้ ก็จะเป็น ที่มูลมังของแม่ย่าเนาะ ถ้าเกิดว่า เรา พอมีตังค์เนาะก็อยากจะมาสร้าง ตรงนี้เนาะตรงสร้างบ้านพักตรงนี้เนาะ อนาคตถ้ามีเงินเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า คือจะเป็นไปได้ยากอยู่ เพราะมันก็ไม่ไกลจากที่บ้านเราอยู่เนาะ ไม่ถึงกิโลในกิโลนิดๆถึงอยู่หรอกกิโล วิวแต่ว่าวิวดีมากๆวันก่อนมากับแม่ย่าบอกแม่ย่าว่าขอจองเด้อที่ตรงนี้เดี๋ยวจะสร้างฮิตตาฮิตตาก็คือบ้านพักตากอากาศเนาะ บ้านพักตากอากาศแม่ย่าบอกมาเอาเลยมาเอาเลย <laughs> พูดแต่ลมปากเนาะ พูดปากได้ปากพูดลมปากได้ลมปากเนาะพี่น้อง โอ้ย เห็นสีน้ำทะเลไหมสีสวยสวย มองเห็นทรายตรงนี้จะเป็นทรายนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าน้ำ ตรงนี้มันจะเป็นอ่าวเข้าไปให้ดู อ่าวเข้าไปตรงนู้นมันจะเป็นถนนนะคะตรงนู้นนะ ถ้าน้ำแห้ง โอ้ย ตรงนู้นนะคะจะเป็นถนนที่ป้าขับรถเวลาจะไปตลาดนะคะ ไปในเมือง เวลาน้ำแห้งนี่ก็จะเห็น ทรายนะคะตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้จะมันจะไม่มีหาดทรายนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเกาะเนาะ โอ้เขาขับเรือ มันจะเป็นเกาะค่ะเกาะมันก็เลยก็จะโผล่หินโผล่มาจากทะเลเนาะ เกาะนี้ก็เลยหาชายหาดยากมากๆนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นหินนะคะประมาณนี้อันนี้ตรงนี้ก็จะสูงขึ้นไปนะคะคือถ้าเกิดว่าถ้าจะมาสร้างบ้านสร้างอะไร ก็ต้องทำบันไดลงไปเนาะ เนี่ยมันก็จะชันๆจังสิ จะชันๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้วิวดีมากๆก็ตัดต้นไม้ ออกแล้วก็สร้างเป็น บ้านพักหลังเล็กๆเนาะ น้ำขังนะคะ แดดย้อนแสงนิดนึงนะคะ เห็นเรือ อากาศดีๆอย่างนี้ชาวบ้านเขาก็ออกเรือหาปูหาปลานะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแล้วนะพี่น้องหมดฤดูท่องเที่ยวแล้ว กลับไปทำงานต่างคนต่างกลับไปทำงานไม่มีพักลงพักร้อนนะคะ หน้าท่องเที่ยว จริงๆของนอร์เวย์ก็คือประชากรนอร์เวย์นะก็คือเดือนมิถุนากรกฎาคม2 เดือนนะพี่น้อง ช่วงนั้นโรงเรียนนักเรียนอะไรก็จะหยุดโรงเรียนเนาะ ก็จะพาลูกพาเต้า ไปเที่ยวนั่นแหละสาเหตุที่ป้าขายของแค่เดือน2 เดือนนะคะก็จะ ประมาณนั้น โอ้ยวิวหลักล้านจริงๆพี่น้องเอ้ย สะอ่อนวิวดีเสียดายแต่ อากาศมันไม่ดีเนาะอากาศมันหนาวไปหน่อยที่นอร์เวย์นะ แต่วิวอะไรเนี่ยสุดยอดมาก ครั้งแรกอะ ที่ป้ามานอร์เวย์นะ มาท่องเที่ยวเนาะสิ่งแรกที่เราสัมผัสได้ก็คืออากาศบริสุทธิ์เนาะคือพอเราลงเครื่องมา สัมผัสได้เลยว่ามันหายใจเต็มปอดไหมแต่ก่อนเราทำงานกรุงเทพเนาะมันก็เลยมี เห็นได้ชัดเจนเนาะมีความเปลี่ยนแปลงมีความแตกต่างที่ชัดเจน เราก็เลย เห็นข้อแตกต่างที่ชัดเจนนะคะยิ่งมาอยู่นอกเมืองอย่างนี้เนาะ สุดยอดอากาศ ภูเขาพี่น้องถ้าได้มาอยู่จังสี่คือจิคักเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่คักนะคนสำหรับคนนอร์เวย์เนาะแต่มาอยู่ นอกๆอย่างนี้มันจะลมแรงเวลาหน้าหนาวเวลามีพายุเนาะ มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะลมก็จะหนาวหนาวกว่าเพื่อนเนาะ ทำบ้านทำอะไรก็ต้องแน่นหนาเนาะ ปีนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้ออกมานอกสถานที่อย่างนี้ด้วยพี่น้อง ไม่ได้เข้าป่าหาเห็ดก็ไม่ได้เข้านะคะ มีต้นตามพื้นนี่ก็มีต้นบลูเบอร์รี่อยู่นะ ปะปายเนาะ อันนี้จะเป็นที่เก่าของ พ่อปู่เนาะเพราะคือพ่อปู่แกพ่อปู่กับแม่ย่านี่เป็นคนดั้งเดิมของเกาะนี้เนาะ เป็นแบบเหมือนคนเก่าคนแก่ของเกาะเขาก็จะเหมือนถ้าบ้านเราก็เรียกว่ามาบุกเบิกเนาะ ที่ทางเขาก็อาจจะเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้ อันนี้ภูเขาน้อยสองภูเขานี้ก็จะเป็นของแกนะแต่ว่าเล็กๆหรอกก็เรียกภูเขาน้อยเนาะ ก็ไม่ใหญ่โตอะไร นะคะโอ้ยอันนี้ตกต่ำตกสูง เพราะว่ามันมีแต่หินนะพี่น้องแล้วหญ้ามันมาปกคลุมตรงซอกหินอะบางทีเราเหยียบลงไปมันก็หยุมลงไปเนาะมันก็จุบลงไป พอ เจอตามเดิน ตามหินแต่ว่าเรานึกว่ามันเป็นหินแต่ว่ามันเป็นหลุมข้างล่างเนาะ เพราะมันเป็นหญ้าปกคลุม ไม่ค่อยมีคนมาเลยนะเนี่ย ว่าแต่ก่อนเนี่ยพ่อปู่ แกก็มาถางมาอะไรทางเดินเนาะพ่อปู่แกยังมีชีวิตอยู่แกก็ มาถางทางเดินอะไรเงี้ยตอนป้ามาใหม่ๆ แกพามาเดินรอบตรงนี้ก็เดินได้ แต่เดี๋ยวนี้พ่อปู่เสียไป5-6 ปี ก็ไม่มีคนไอ้นี่ละ ตรงนี้สมัยก่อนก็จะเป็นท่าเรือนะตรง ท่าเรือเวลาลงหาปลาเนาะ ตอนสมัยพ่อปู่แกเป็นเด็กอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน ทำปลา หาปลาขึ้นมาก็จะลากเรือมาเก็บไว้แล้วก็ เอาปลาไปทำในบ้านตรงนี้บ้านปลาเนาะ แต่ตอนนี้พังหมดแล้ว โอ้ลงยังไงเนาะบาทนี้เนาะลงทางนู้น เดี๋ยวจะเดินไปตรงนี้นะคะแล้วก็ ดืบดืบดืบลงตรงนี้ตรงนู้น หรือว่าจะลงตรงนี้ดี ลงตรงนี้ก็ได้เนาะ นั่นแหละพี่น้อง ก็ตอนแรกขอลุงว่า บ้านหลังนี้เรามา ซ่อมแซมให้เป็นบ้านพักตากอากาศได้ไหม <laughs> แต่ว่าเหมือนเขาก็มีกฎห้ามเนาะที่นี่เขาก็ไม่ให้สร้างบ้านติดทะเลมาก แล้วก็อาจจะแอบมาสร้างตรงนี้เนาะคือ ตั้งที่เดิมไม่ต้องรื้อออกแล้วก็ รื้อของเก่าออกแล้วก็ มาสร้างใหม่หลังเล็กๆขนาดนี้เนาะแค่แบบว่า อาจจะทำบ้าน ปิ้งย่างอะไรอย่างนี้ อาจจะว่าไม่มีห้องนอนห้องอะไรแต่ว่า เป็นแค่เพิงอะไรประมาณนี้เนาะโอ้ยลงได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ยคือสั้นแท้ ห่วยๆเป็นอย่างอื่นไหมเนี่ย เป็นตาให้ไม่ดีอยู่ เอาได้อยู่ เหยียบก็ได้พี่น้อง มือกัดลักเด้อ อันนี้น้ำมันลดนะพี่น้อง มันก็เลยมีรอย เอาลงไปน้ำกัน อึ๊บ โอ้โอ้ย มันล้มเนาะเป็นหวัดแล้วเป็นขี้มูกแล้ว ลื่นไปเนาะนี่เนาะ มันลอยน้ำเก่า ต้องระวัง มันมื่นหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันนี่ อันนี้ก็สาหร่ายเนี่ย สาหร่ายทะเล ตรงนี้จะเป็นตรงน้ำท่วมเนาะ แต่ว่าตรงนี้มันลด ซึ่งดูหินนะพี่น้อง หินก็จะเป็นกลมๆเนาะ ชายหาด เพราะว่ามันแรงเซาะแรงอะไร ถ้าไปสร้างตรงนู้นก็คือจะดีเหมือนกันเนาะ แต่คงจะต้องปีนขึ้นสูง ถ้าได้ตรงนี้ก็เหมาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะพี่น้อง อันนี้จะเป็นท่าเรือเก่าเนาะ นี่แหละ วิวดีอยู่พี่น้อง ก็เห็นภูเขาเห็นอะไร ฝั่งตรงข้ามเลยพลตรงนี้เลยต้นไม้ตรงนี้ไปก็จะเป็นท่าเรือเฟอร์รี่นะคะ ถ้าขึ้นไปตรงนู้นมองวิวมาก็จะสวยเหมือนกัน เก็บหินไปประดับเนาะ หินกลมดีๆ ใสกิ๊กเลยน้ำ มีปลาตัวเล็กๆอยู่นะคะ ใต้หญ้าทะเล สาหร่ายทะเล ไม่รู้จะมีปูมีอะไรไหมเนาะ ปูตัวน้อยๆเนาะ เห็นทางอื่นเขาเอาไก่ไหมมาตกกุ้ง แต่มองแล้วมันเหมือนไม่มีแล้วที่นี่ หรือว่ามันหลบอยู่เนาะ เราต้องเอาอาหารมาล่อมันถึงจะออกมา มีหอยจุ๊บมีอยู่ แต่ว่าไม่รู้กินได้หรือเปล่าเลยไม่กล้ากิน โอเค ไปก่อนนะคะพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ